พลตำรวจโทประจวบ วงศ์สุข ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้เข้าเยี่ยมและมอบสิ่งของบำรุงขวัญให้แก่ ดาบตำรวจวิภู พานพิมพ์ ผู้บังคับหมู่กองกำกับ 2 กองบังคับการปราบปรามยาเสพติด 3 ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่ จากเหตุยิงปะทะขณะเข้าทำการจับกุมผู้ต้องหายาเสพติดรายสำคัญ เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2566 ที่ผ่านมา ในเขตพื้นที่ตำบลเวียงชัย อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย ณ โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย